แคมปิ้งยังไงให้มี Wi-Fi ไว้ดู Netflix ก็นี่เลยค่ะเพื่อนๆค่ะแคมป์มันหน้าบ้านนี่แหละค่ะหนาวๆแบบนี้ค่ะชวนเพื่อนๆมารับลมหนาวด้วยกันทุกคนค่ะแอเชื่อว่านะคะทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทยเราตอนนี้นะภูมิอากาศเดียวกันทั้งหมดเลยก็คือหนาวนะคะจะอยู่ในบ้านในห้องหรือจะอยู่หน้าบ้านแบบนี้ก็หนาวทุกคน
มีแบบปิ้งย่างกันหน้าเต็นท์นิดนึงนะคะขาดเหลืออะไรก็วิ่งขึ้นไปบนบ้านเพื่อนๆมันจะไปยากอะไรทุกอย่างอยู่บนบ้านเราอยู่แล้วใช่ไหมคะคุณสามี
อากาศหนาวมาก
หนาวหนาวหนาวจริงๆค่ะ
คือจะเล่าให้ฟังค่ะเรื่องของเรื่องนะคะแอตั้งใจกดสั่งซื้อเต็นท์บ้านเต็นท์ใหญ่ๆแบบนี้เอามากางหน้าบ้านนี่แหละทุกคนเนื่องจากว่าอะไรรู้ป่ะเราฟังพยากรณ์อากาศแล้วเขาบอกว่าอากาศหนาวแบบนี้จะอยู่จนถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์ใช่ปะแต่จะไปที่อื่นทำไมในเมื่อหน้าบ้านเราก็หนาวทุกคืนอยู่แล้วซึ่งตอนกดสั่งซื้อนะคะบอกตรงว่าไม่ใช่สายแคมปิ้งกังวลใจนิดนึงว่าเต็นท์หลังใหญ่ยิ่งใหญ่จะต้องกางยากแน่ๆเราไม่น่าเชื่อว่าการออกแบบเขานะคะไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยกางง่ายมากๆแล้วเวลาที่เราอยู่ในเต็นท์นะทุกคนความรู้สึกคือมันโปร่งโล่งสบายทุกคนค่ะคือไม่ได้แคบไม่ได้มีความรู้สึกว่าเป็นเต็นท์แคบๆเลยเฮ้ยนี่คือเต็นท์บ้านที่แท้ true ทุกคนตัวเต็นท์จะมีสองห้องค่ะเพื่อนๆค่ะห้องแรกที่เราจะเจอนะคะจะมีทั้งประตูแล้วก็หน้าต่างออกได้ทั้งสามทางเลยเพื่อนๆมีผ้ามุ้งสำหรับกันยุงด้วยนะปิดทึบก็ได้หรือว่าปิดเหลือไว้เฉพาะผ้ามุ้งก็ได้ทุกคนค่ะส่วนห้องด้านในเพื่อนๆแอเอาเตียงมาวางนะคะมันจะนอนได้สองคนแต่มีที่นอนลมหกฟุตนะคะก็นอนได้ถึงสามคนเลยทีเดียว
เข้าออกเลย บ้านใคร ลมเย็นๆได้แล้วก็มีมุ้งกันยุงด้วยค่ะ
สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีประสบการณ์กางเต็นท์นะคะเดี๋ยวแอจะแนะนำวิธีการกางเต็นท์แบบง่ายๆสไตล์ป้าๆแบบแอเลยเพื่อน
ซื้อมานะคะร้านก็จัดส่งเป็นกล่องมาแบบนี้เลยทุกคนพอเปิดออกมาจะเจอเป็นกระเป๋าค่ะเวลาเราจะไปไหนก็หิ้วทั้งกระเป๋าไปแบบนี้เลยนะคะตัวเต็นท์จะแยกเป็นสามส่วนนะทุกคน
ส่วนที่หนึ่งนะคะก็คือพื้นเต็นท์จะเป็นชิ้นใหญ่สุดเพื่อนๆสองแผ่น flysheet เอาไว้คลุมหลังคาค่ะแล้วก็ส่วนที่สามก็คือเสานั่นเองออกแบบการต่อเสามาให้ง่ายมากทุกคนตอนแรกคิดว่าต้องมาต่อทีละท่อนค่ะแต่จริงๆแล้วคือแยกเป็นของใครของมันมาเลยเสาที่เห็นจะมีสามสีนะคะเหลืองเทาแล้วก็ดำพอต่อเสร็จแล้วนะคะจะได้เสาจำนวนทั้งหมดตามนี้เลยค่ะเสาแรกนะคะเป็นสีเทาร้อยทะแยงมุมบนหลังคาแบบนี้เลยเพื่อนๆจากภาพก็จะเป็นสองเสาสีเทานี้นะคะจากนั้นร้อยเสาสีเหลืองลงไปตรงกลางเพื่อนๆให้อยู่ใต้เส้นสีเทาอีกทีหนึ่งนะคะก็จะได้แนวนี้เลยเพื่อนๆตอนนี้เราได้หลังคาแล้วนะคะอันดับสามนะคะเป็นสองเสาที่ยาวที่สุดมีสองเส้นค่ะทุกคนร้อยแบบนี้เลยเป็นคานซ้ายขวาแบบนี้นะคะพอร้อยเสร็จแล้วก็จะได้เป็นหลังคาจากนั้นจะมีเสาสีดำเท่าๆกันทั้งสี่เส้นค่ะทำเป็นมุมสี่ด้านแบบนี้เลยเพื่อนๆข้อต่อสำหรับยึดตัวเต็นท์กับเสานะคะจะอยู่ที่หัวหลังคาทั้งสี่ด้านเลยเพื่อนๆอันเนี้ยดีมากแอคิดว่าจะต้องมีข้อต่อมาให้เราต่อเองวุ่นวายไม่เลยค่ะทุกอย่างออกแบบมาอย่างดีแล้วเพื่อนๆสุดท้ายตอนนี้จะเหลือสองเสาสั้นสุดนะคะซึ่งเอาไว้ตรงกลางนั่นเองครบหมดทุกเสาแล้วนะคะอย่าลืมยึดเต็นท์ไว้กับเสาทุกเสาเลยเพื่อนๆค่ะตอนนี้เราก็จะได้โครงสร้างแบบนี้แล้วเหลือแต่คลุม flysheet นะคะนำแผ่นคลุมหลังคาหรือว่า flysheet นะคะทาบลงไปแบบนี้เลยแล้วก็จัดมุมทั้งสี่ด้านให้พอดิบพอดีกับตัวโครงเขานะคะทุกคนจากนั้นก็ยึดตัว flysheet เข้ากับตัวโครงเหล็กด้านล่างสุดแบบนี้เลยค่ะสองเสาที่มีเหล็กโผล่ออกมาแบบนี้นะคะให้เพื่อนๆเอาไปทิ่มใส่ในรู ซึ่งเป็นเหมือนกันสาดออกมาค่ะทุกคน ซึ่งร้านเขาจะมีทั้งหมุดแล้วก็เชือกมาให้เยอะเลย ตอกหมุดนะคะ แล้วก็ผูกเชือกได้ทุกเสาเลยทุกคน สร้างความแข็งแรงให้กับตัวเต็นท์ได้ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นทุกคน